เจกตอนเข้ามาเป็นไงครับเจก
ฮะ
เข้ามากี่คนครับ
เข้ามาคนเดียวไม่เข้ามาสองคน
เข้าสองคนเหรอครับ ประมาณกี่โมงอะเจก
อุ้ยตอนนั้นกี่โมงอะ ประมาณบ่ายโมงแล้ว
นะ
ตอนบ่ายโมงเลยบ่ายโมง
แต่เขาใช้เวลานานไหมครับ
ไม่ถึงสิบนาที
ไม่ถึงสิบนาทีอะครับ เป็นผู้ชายสองคนสูงสูง
คน แล้วออกมาเรียกแท็กซี่ไปเลย
อ่าเขาขับรถอะไรครับเจก
ฮะ
ขับรถอะไรครับ
ไปไปแท็กซี่
เขาไปแท็กซี่
อ่า
ลุงตอนนั้น คนอยู่เยอะไหมครับ
ไม่มีเลยมีผมคนเดียว
ก็ครับ
มันมาดูด้านเราว่า ก่อนที่เข้ามามันอยู่ข้างนอกมีคนเขาเห็นอยู่
อ๋อครับ
ลุงชื่ออะไรนะครับ
มงคล
มงคลนามสกุลอะไรนะฮะ
เลยครับ
มันจะรีบเอาบรรยากาศทำไมว่าถ่ายยังไม่ครบเลยรีบเอาเอาบรรยากาศ
คนนะพี่ ถ้าคงมีไม่มากนะเพราะช่วงบ่าย
พฤติการเป็นยังไงอะคะ
ก็สองคนเนี่ยเดินเข้ามาที่ธนาคารครับแล้วก็ มานั่ง สองนาทีเพราะนั้นก็เริ่มปฏิบัติการเวลาลูกค้ามาฝาก ก็เดินไปเคาน์เตอร์ครับก็ถือมาแล้วก็
ปล่อยปล่อยเด็กพี่โอ้
เขาถามผมว่าเช่ายังไงแท็กซี่เช่าหรือว่า
ไม่เรื่อง เนี่ยสองคนครับคนร้ายสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่อยู่ข้างในครับ
อ่ะ ใช่ใช่เนี่ยพี่กำลังดูอยู่
ได้แล้วเอาละ
เนี่ยตอนนี้พี่อยู่ที่เกิดเหตุอยู่
หยุดหยุดอีกทีนี้อีกทีนี้
วิ่งราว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 เดี๋ยวให้คุยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอทำงานกับกับกับน้องคนหลังนิดนึงโอเคครับ
ต่อไปเลยต่อไปเลย
นี่เนี่ยมาสองคนเนี่ย เนี่ยตอนนี้กำลังขอเงินเนี่ยมือเท้าไหมมือนะ นะเห็นไหมมือที่เคาน์เตอร์นะ เอาเถอะดูเนี่ยเนี่ยมือเท้าที่เคาน์เตอร์สองคนนะ
ไล่สองคนนั่นเสื้อดำกันเนี่ย
เนี่ยนะเดินมาแล้วเดินอ้อมไปไอ้คนเสื้อฟ้าเดินอ้อมมาแล้วนะ คนนี้คนนี้น้องคนนี้รู้ตัวปิดละปิดเคาน์เตอร์ละ
ไม่ใช่เอาไม่
เนี่ยเนี่ยเดินเข้ามาให้มามาเปิด อันนี้เปิดนะ
จังหวะที่มันชัดๆ
เอาต่อ เดินข้างในนี่น้องก็เริ่มวิ่งหนีไปแล้ว ดึง
เปิดเปิดเปิดปิด
ตัดไปกล้องเนี่ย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 ล้วงเงินไปแล้วเนี่ยล้วงเงินไปได้
แท็กซี่ไหลมาพอดีเลย
แท็กซี่มา
มาจอดรอพอดี
แล้วไง
เปิดเลยเนี่ยเดินได้อีกนิดนึง จึ๊กจึ๊กเปิดไหมเนี่ยดูหยุด
ได้
เปิดป่ะ
แต่มันจอดอยู่ตรงตีนกระไดสะพานลอยตรงนั้นอยู่นะเมื่อกี้ตอนแรก
ใช่มันจอดค้างอยู่ตรงนี้
อ่ามันจอดค้างตีนสะพานลอย
ไม่ เบอร์โทรศัพท์ได้มาโทรไป
คนเดินออกมามันก็ขึ้นรถมาแล้ว
ไม่แล้วลักษณะมันเปิดมันขึ้นเลยมันมัน
โบกด้วย
ปกติคนมันต้อง